สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ก็ ไปทำงานแล้วค่ะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะทำงาน อา อาการป่วยก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะคนที่ ถามไถ่มานะคะ ทำงานได้สองวันแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่ง แล้วก็หยุดวันอาทิตย์นะคะ <coughs> พี่ก็อย่างว่าทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึง อ่าสี่เอสามโมงครึ่งอะค่ะ แต่วันนี้ กลับบ้านเร็วหน่อย เพราะว่าเป็นวันศุกร์ เพราะว่ารถมัน รถบนทางด่วนมันจะเยอะ <coughs> ตอนเย็นๆนะคะ <coughs> เพราะว่าวันศุกร์อะค่ะ คนเดินทางกันเยอะอะค่ะ วันนี้ฝนก็ตกทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆฝนตกทั้งวันแต่ตอนเย็นมาอากาศกลับดี เห็นไหมคะแดดออก ต้นไม้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม พี่ Somwang ชอบที่สวีเดนนะคะเพราะว่าอ่า ต้นไม้เขาเยอะมากเลยค่ะแล้วก็อ่า อากาศยิ่งเดือน เดือน พฤษภาแล้วก็เดือนมิถุนายนนะคะอากาศมันจะดีมากๆเลยค่ะ มันไม่ไม่หนาวมากแต่ก็ ไม่ถึงกับ ร้อนมาก แล้วมันก็ทำให้เรา หายใจหายคอ คล่องขึ้นนะคะ เนี่ย ต้นไม้ แล้วก็จะมีต้นแอปเปิลอยู่ตรงโน้นด้วย มัน ตรงนี้แอปเปิลต้นนี้ไม่มีเจ้าของนะคะรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ พี่พี่เวลาเดือนมันจะออก มันออกกำลังออกดอกอะ เยอะมากเลย ถ้ามันติดลูกแล้วมันก็จะแก่ประมาณ เดือน กันยานะคะกันยาตุลา มันก็เริ่มแก่แล้วนะแล้วเราแล้วพี่ก็ชอบมาเก็บกิน เพราะว่า ไม่มีใครเป็นเจ้าของเราก็เก็บกินได้ค่ะ แต่ที่บ้านพี่ก็มีแอปเปิลเหมือนกันนะคะ มีอยู่ สามต้นเมื่อก่อนเนี่ย ทีนี้ตัดออกไปสองต้นนะคะเพราะว่าจะทำตรงนั้นเป็น ทำเป็นโรงรถนะเนาะก็เลย ต้องตัดแอปเปิลออก ต้นไม้นะคะ นั่นแหละค่ะแอปเปิลต้นนั้นอะ เดี๋ยวจะเราจะซูมได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ค่ะ เนี่ยตรง หน้าดอกสีขาวนะคะเพื่อนๆมันซูมไม่ได้นะคะ ดอกไม้ก็ ตรงนี้จะเป็นป่า ป่า ราสเบอร์รี่ค่ะ เนี่ย เขาเขาตัดทิ้งไปเยอะมากเลย มันเป็น ราสเบอร์รี่ป่านะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ พอมันออกลูกมันลูกมันจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เห็นออกดอกเลยค่ะ มันก็จะมี ช่วงเดือนอ่า ช่วงเดือน เอ่อกรกฎาค่ะ ลูกมันก็จะออก รสชาติอร่อยหวานกลมกล่อมค่ะ ถ้าคนชอบนะคะ นี่ ต้นสนค่ะ มาฟังเสียงนก นี่ ต้นสนตรงนี้ มารับพลังด้วยกันนะคะเพื่อนๆพลัง จากต้นสน ต้นไม้ค่ะ ป่านี่ดีจัง ดีนะคะ มันจะมีพลังเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเกิดเราเหนื่อยจาก ที่ทำงานมาอย่างเงี้ย เราก็มาเข้าป่า หรือมาอยู่กับธรรมชาติ เราก็มันก็จะทำให้เรา อ่า ความเครียดเราคลายลงค่ะ เพราะว่า อาชีพพยาบาลอย่างพี่นะคะทำงานกับคนไข้ค่ะ บางทีมันก็เครียดนะคะ เพราะว่าแต่ แต่มันก็ ไม่หนักเหมือนสมัยที่พี่อยู่ แผนกอ่า สมองนะคะ อันนั้นหนักค่ะ อันนี้ก็เราก็ แค่ ฟอกไตให้เขาแล้วเขาก็กลับบ้านค่ะคนไข้นะคะ เขาไม่เราไม่ได้แบบ ต้องดูแลเขาอย่างแบบเหมือนคนที่เป็นโรคอัมพาตเส้นเลือดแตกในหัวสมอง หรือว่าคนที่เขาเป็นอัมพาตนะ เราต้องช่วยเขาทุกอย่างนะคะเพื่อนๆแจกยาจ่ายยาแล้วก็ เราก็ต้องช่วย ทำทุกอย่างพลิกตัวเขาแล้วก็ ทำความสะอาดร่างกายให้เขา ถึงถึงเราถึงพี่จะมี ผู้ช่วยช่วยนะคะ แต่เราก็ต้องช่วยผู้ช่วยเราด้วย เพราะว่ามันเป็นงานหนัก เราจะ ไม่ช่วยเขา มันก็ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราทำงานเป็นทีมนะคะ แต่ ตรงแผนก ฟอกไตนี่ พี่ไม่มีผู้ช่วยนะคะ มีแต่เพื่อนที่เป็นพยาบาล ผู้ช่วยก็เขาก็จะมาเขาจะอยู่อีกแผนกหนึ่งแผนกอ่า อ่า ก่อน แผนกอีกแผนกหนึ่งอะค่ะเขาก็จะมาช่วยในตอนเช้าแค่นั้นคือมาจัดการทุกอย่างให้ แล้วพอ เวลา เขาทำเสร็จเขาก็ไปแผนกเขาค่ะเขาไม่ เขาไม่ได้ช่วยเพราะว่ามันไม่มีงานแบบต้องพลิก ตัวคนไข้หรือว่า เช็ดตัวคนไข้แผนกเนี้ยมันก็ มันก็เขาก็ไม่ต้องอยู่ช่วยเราค่ะ เพราะว่าพี่ก็ ทำเองทุกอย่างหมด แล้วก็เพื่อนพยาบาลด้วยกันเขาก็ช่วยด้วยค่ะ นี่ ป่าตรงนี้นะ สมัยที่มี หมาอยู่นะคะพี่จะมาเดินทุกวันเลย เพราะว่าเราต้องออกมาข้างนอกกับเขาอะเนาะ แต่ตอนนี้ไม่มีเขาแล้วก็คิดถึงเขาเหมือนกัน ก็อยากได้หมาใหม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ คิดว่าคงรอก่อนนะคะ คงยังไม่ไม่ ไม่เอามาเลี้ยงตอนนี้แล้วค่ะ เพราะว่า เรา อยู่ในช่วงทำใจอยู่นะคะเราก็เสียใจมากๆเลยตอนที่เขาเสียชีวิตนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน ป่าที่นี่ ได้ยินเสียงนกปะ ตรงในป่าข้างในเนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยข้างหลังป่าตรงนี้นะคะ มันเป็นหมู่บ้านนะคะ แล้วอีกฝั่งทางนู้นก็เป็นบ้านพี่ค่ะ พี่ก็จะมาเดินรอบๆอย่างเงี้ย เกือบทุกวัน ทุก เย็น ถ้าเกิดมีโอกาสถ้า ถ้าถ้าไม่เหนื่อย มากนะคะแต่ปกติพี่จะหาเวลาออกมาเดินทุกวันค่ะ เพราะว่ามัน คลายเครียดค่ะ ออกกำลังกายเนาะ มันก็ ทำให้สมองเราปลอดโปร่งด้วย แล้วก็มาสูดกลิ่น ของป่าไม้หรือว่าฝนกลิ่นฝนที่ตกใหม่ๆมันทำให้เราคิดถึงบ้านนะเนาะ บ้านเราที่เมืองไทยหรือว่าที่บ้านนอกที่นครสวรรค์นะคะ ยิ่งเวลาได้ยินเสียงฝนตก แล้วก็ฟ้าร้องนี่ จะคิดถึงบ้าน มากๆเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ยังไงพี่ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้เอามาให้ดูป่า ไม่มี อะไรมากอะค่ะ แค่มาดูป่ากันเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวจะถ่าย อย่างอื่นที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ มี ความสุขในการทำงาน แล้วก็ ขอให้มีความสุขทุกวัน ไม่ว่าทำงานหรือว่า อยู่บ้านหรือว่าใครจะทำอะไรที่ไหน ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกายสุขใจ มีสุขภาพ กายและใจแข็งแรงค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ